ครับผมวันนี้สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับเกษตรแดนใต้เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาทำการตัดหญ้า หญ้าที่ว่ารกนะครับ มันมันขึ้นมาก่อนหน้านี้ก็คือ มันมีรกบ้างบางแห่งก็ไม่รกนะครับ เราก็จะทำการตัดคร่าวๆนะครับ หลังจากนั้นอีกไม่นาน สักสองอาทิตย์สามอาทิตย์ ผมจะกลับมาพ่นอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็ จะมาแนะนำเกี่ยวกับการ วิธีการตัดหญ้านะครับ เบื้องต้นนะครับ แล้วก็การตรวจเช็คเครื่องมือนะครับ ก่อนที่เราจะใช้นะครับ รวมทั้งอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับ ก่อนอื่นเราต้องเติมน้ำมันก่อนนะครับ เติมน้ำมันก่อนถ้า น้ำมันเราไม่เติมเครื่องก็ไม่เดินนะครับ เหมือนคนเรานะครับ การที่จะทำอะไรสักอย่างนะครับ สมัยนี้ครับณปัจจุบันนี้ต้องต้องต้องมีค่าจ้างแรงงานครับ หากถ้าทำฟรีณปัจจุบันก็ไม่ค่อยมีใครจะทำฟรีแล้วนะครับ เหมือนเหมือนเครื่องเราก็เหมือนกัน ต้องเติมน้ำมันนะครับ อุปกรณ์อย่างที่สองนะครับ ที่เรา จำเป็นต้องตรวจเช็คทุกวันนะครับ ก็คือนี่ครับ ใบมีดนะครับ เห็นไหมครับ ซึ่งใบมีดอันนี้ผมหลังจากใช้การใช้งานเมื่อครั้งที่แล้ว ผมมีการตรวจสอบตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะทำการสาธิตการตรวจเช็คเบื้องต้นให้ดูนะครับว่าการฟังเสียงยังไงให้ให้มัน ให้เรารู้ว่าเสียง ดังแบบไหน ถึงใบมีดจะไม่ชำรุดและแตกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเคาะให้ดูนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับก็คือใบมีดใช้ได้นะครับ พร้อมใช้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับรอยแตกครับ เห็นเลยใช่ไหมครับ นี่ครับเส้นนี้นะครับ นี่ครับรอยที่เขาจะแตกนะครับ อันตรายนะครับ เสียงก็จะแตกต่างนะครับ นี่นี่นี่ของที่ว่ายังไม่แตกนะครับ แตกต่างนะครับเสียง หรือท่านถ้าเพื่อนๆสังเกตตรงนี้ได้นะครับจากรูวงกลมนี้นะครับ ถ้ามันจะมีรอยแตกครับมันจะแตกจาก ข้างๆรูวงกลมนี้ครับ ตอนนี้ก็ถึงตรงนี้แล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็เริ่มแตกถึงนี้นะครับ ดูด้วยตาเปล่าก็ ก็ยังเห็นนะครับ แต่ถ้าของดี ที่ว่ามันไม่ไม่มีปัญหาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะไม่มีรอยร้าวนะครับ ก็ พยายามสังเกตแล้วก็ ถอดดูทุกวันนะครับ จะปลอดภัยกับเราเองเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอามาประกอบเข้ากับตัวเครื่องนะครับ ขันฝั่งไหนแล้วผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับ ทางนี้คือฝั่งออกนะครับ จำไว้นะครับเพื่อนๆเกลียวเกลียวของเครื่องตัดหญ้านี้นะครับก็ มันก็จะขันสวนทางกันกับน็อตน็อตมอเตอร์ไซค์ของเรานะครับทั่วไปนะครับ เพราะอะไรนะครับทำไมถึง ถึงเกลียวเกลียวตัวนี้นะครับมันขันกลับกันคนละด้านนะครับ เพราะเวลาใบพัดมันหมุนนะครับ มันจะหมุนสวนทางกับเกลียวนะครับ มันจะทำให้ยิ่งแน่นนะครับ หรืออาจจะ ทำให้ไม่ไม่มีการคลายนะครับถึงถ้าน็อตคลายนะครับเขาจะมีการขัน ขันกลับไปอัตโนมัตินะครับโดยโดยการเหวี่ยงของใบพัดนะครับ มันจะสวนทางกับการขันเข้าไปนะครับมันจึงทำให้ใบพัดนี้จะไม่มีการหลุดนะครับ แต่ที่สำคัญเราก็ควรที่จะใส่ให้แน่นๆเลยนะครับ แน่นแน่นพอประมาณนะครับไม่ต้องแน่นเยอะนะครับ แต่ว่าก็คือแน่นนะครับที่สำคัญนะครับ จากนั้นเราก็ต้องใส่ให้ลงล็อกนะครับเราจะใส่ ขี่กันแบบนี้ไม่ได้นะครับเวลาใบพัดมัน หมุนแล้วมันจะเหวี่ยงนะครับเราต้องใส่ให้ลงล็อกนะครับมันมันมันจะมี มี paper นี้นิดนึงนะครับเราสังเกตดูนะครับ paper อยู่ตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปครับ พอพอมันลงล็อกดีแล้วเราก็ขันกลับไปตัวนี้นะครับใส่เข้าไปเลยนะครับ เอาให้แน่นนะ นั่นคือคือ ไม่มีการคลายของตัวน็อตนะครับน็อตตัวนี้จะคลายไม่ได้นะครับ คือเอาเอาแน่นนะครับแต่ว่าไม่ถึงกับว่าแน่นเปี้ยนะครับถ้าแน่นเปี้ยนี้ มันเวลาเรากระแทกตอไม้นะครับ มันไม่มีจุดบิดตัวนะครับ ของของของแกนในนี่ครับกับของไอ ใบพัดนี้นะครับ ถ้ามันไม่มีจุดบิดตัวนะครับเวลากระแทกตอไม้แรงๆนะครับ สิ่งที่จะไปก็คืออะไรนะครับ เนี่ยครับตัวนี้ครับ มันจะขาดนะครับ ว่ามีจุดฟรีนะครับเวลากระแทกตอไม้นะครับ ใบพัดหยุดจริงแต่ว่าแกนมันยัง เหวี่ยงได้ครับ มันจะทำให้รักษาใบมีดเรานะครับไม่ให้แตกนะครับ สาระตรงนี้ก็คือ บางคนก็อาจจะไม่รู้นะครับ ไม่เป็นไรครับคนที่รู้ก็รู้ไปนะครับส่วนคนที่ไม่รู้ก็เอาเทคนิคเคล็ดลับตรงนี้มาใช้ได้นะครับ คือให้แน่นแต่ว่าอย่าให้แน่นเปี้ย เวลากระแทกตอนะครับ ใบพัดหยุด แกนในตัวนี้นะครับมันยังมีจังหวะในการฟรีนะครับ มันจะรักษาใบมีดเรานะครับ ผมเคยลองนะครับไอ้นี่จากประสบการณ์จริงของผมเลยนะครับ ส่วนอุปกรณ์นี้นะครับ อุปกรณ์นี้ก็จำเป็นนะครับป้องกันสายตาของเรานะครับ ตรงตรงส่วนหน้าตาของเรานะครับ เวลาการตัดหญ้านะครับเพื่อนๆผมมีนะครับที่ว่า ตัดหญ้าแบบมักง่ายนะครับแว่นเว่นอะไรเอาไม่ไม่ได้เอามาใช้นะครับ ผลปรากฏเป็นไงครับ เศษหญ้านะครับกระเด็นเข้าตานะครับเป็นเรื่องเลยนะครับ ต้องไปลงหมอครับก็ รักษาตากันไปนะครับอันนี้ครับสิ่งนี้นะครับมองข้ามไม่ได้นะครับ ส่วนร่างกายของเราก็ปกตินะครับ ถ้าให้ดีก็หารองเท้าคอมแบกหรือ หรือที่ว่าหนาๆมาใส่นะครับ ก็ก็มันจะป้องกันและเราได้ในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนสำคัญที่สุดก็คือใบมีดเรานะครับ นี่ครับ ตัวนี้เราต้องตรวจเช็คทุกวันนะครับ ตรงส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับการซ่อมบำรุงก็เหมือนปกตินะครับ พอเราใช้หลังจากใช้งานสัก สักอาทิตย์สองอาทิตย์เราก็จะมีการอัดจระบีตรงนี้นะครับน็อตเบอร์สิบสองเบอร์สิบนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไป ชมการตัดหญ้าสาธิตกันนะครับ เมื่อเราใช้งานเสร็จนะครับเราก็ต้องถอดออกมานะครับ ก็จะทำการเช็คนะครับ เช็คดูนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ถ้าไม่มีการ ถ้าไม่มีรอยแตกนะครับก็ เราก็จะใช้งานได้ต่อครับ ต้องความแน่ใจนะครับเดี๋ยวเราจะไปถูกทรายนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วนะครับเราก็ เช็ดให้แห้งเลยนะครับ เช็ดให้แห้งนะครับ จากนั้นเราก็ต้องเช็คดูนะครับเอากับแสงแดดนะครับ ว่ามันเป็นรอยแตกรอยดิ่ง ถ้าเราดูแล้วดีแล้วว่ามันไม่มีรอยแตกรอยดิ่งนะครับถ้าไม่มั่นใจนะครับ นี่นะครับ แบตนะครับ ฝั่งนี้นะครับ แบตดูเลยนะครับ ถือว่าใบนี้ยังใช้งานได้นะครับผ่านนะครับเมื่อเราเช็คดีแล้ว หลังจากนั้นก็ ในคราวต่อไปเราก็สามารถใช้งานได้ต่อนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่คมอะไรเราก็ทำการลับได้นะครับ การ ใบออกได้นะครับส่วนที่ไม่คม ภารกิจวันนี้ของเราก็ถือว่า จบการทำงานก่อนนะครับวันนี้ผมเกษตรแดนใต้นะครับก็ขอ กราบลาท่านผู้ชมนะครับ เป็นเพียงเท่านี้นะครับหาก ผิดพลาดประการใดคลิปนี้ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ในส่วนที่คนที่รู้แล้วก็ก็ไม่เป็นไรนะครับ ในส่วนที่คนที่ไม่รู้ก็ สามารถรับชมและเอาเทคนิค ใน ในคลิป ดังกล่าวนี้ก็สามารถเอาไปปรับใช้กับ ชีวิตประจำวันในการทำงานของเราได้นะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็อยากจะขอกล่าวคำว่า โชคดีมีชัยทุกคนนะครับนี้เกษตรแดนใต้ของผมก็ ต้องกราบ ขอ กราบลาก่อนนะครับทุกๆท่านทุกๆคน หากคลิปนี้ ดูแล้ว มีประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับก็ขอให้ฝาก กดติดตามและกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน ด้วยก็ได้นะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป ดีๆ ของ ผมเกษตรแดนใต้ต่อไปนะครับ วันนี้ก็ กราบ สวัสดีครับ